สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Lego Pirates of the Caribbean อีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็อยู่ที่ Chapter 3อยู่ไหนวะ อ๋อ อันนี้ Chapter 2 โอเค 3 อยู่นี่ ไปก็เข้าไปเลย Story อ่ะ น่ารักว่ะ อ๋อคืนนั้น อันนี้ก็แอบเข้าไปบนเรือ อะไรเนี่ยโอ้กล้วยโอ้โห โอ้ไก่โอ้หมู เฮีย อ๋ออันนี้ช่วยอลิซาเบธ โอเค เฮียใจไม่รอดนะเฮียโดนจับเลยอ่ะ อันนี้กัปตันบาโบซ่ากำลังส่องอยู่ คุยกันกันหนุกันหนิงอ่ะ มา เอื้อ มาเลยพวกมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าเอ้ย ฟัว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 นี่ ฟันดาบปั๊บ ไอ้หนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของเด็ด กัปตันกิส อ๋อซ่อมก่อนประแจประกอบร่างก่อน ประกอบลูกระเบิด เรือ อย่างนี้สิหนูเก่งมาก นี่จุดไฟอ่ะ นี่จุดไฟแล้ว อ๋อต้องยิงโอเค ยิงลูกกรงโอเคปึ๊บนี่ ยิงไปแล้วหนึ่ง โอ้มียิงได้ไหมเนี่ยลองดิได้เว้ยโอ้โหตายเลย เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอา เฮ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยไปฝั่งนี้ไม่ได้โอ้ย อ๋อไปฝั่งนี้ไม่ได้ ปุ้ง โอเคออกก่อน เดี๋ยวจุดไฟตรงนี้หน่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าเอ้ย นี่เนี่ย จุดไฟ นี่ปล่อยระเบิดนี่ ปล่อยลูกระเบิด ปุ้งนี่ยิง อีกตัวหนึ่ง โอ้ยยิงบนเรือไม่ได้ โอเคอ๋อมีช่องเปิดประตูให้ด้วย ทุบเข้าไปนี่ทุบนี่ไหม มาสิมาสิแม่มึง นี่ทุบของนี่ทุบ เดี๋ยวฝั่งนี้มีอะไรวะ พวงมาลัยไป โอ้หลุกเลยด้วย มันหลุกเองเนี่ย ปึ๊บนี่ลงไปแล้วโอเค อ๋อเอ้ยไม่ใช่เนี่ยว่ะเอ้ยพูดเดียวกันด้วยไม่ใช่ ปลา นี่เนี่ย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  โอ้ยจ้า ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ให้เอาทองมาแบะหน้าฉัน โอ้ยโอ้โหเฮีย เฮียข้างในไอ้สีฟ้านี่คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไม่รู้อ่ะจุดไฟก่อนแล้วกัน โอเคต้องยิงตรงนี้สินะ อ่ะเฮ้ย ยิงไม่โดนเป้า โอเคออกก่อน ไอ้ตัวเล็กตัวนี้เฮ้ย โป้งโหไอ้ตัวนี้ยิงปั้งก็กระเด็นเลย ไป เปิดประตูฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย ปุ๊บปุ๊บนี่ ไอ้จ้า ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีมีแต่ปลา ไอ้ยา อ๋อตัวอันนี้ตัวต่อแน่ เดี๋ยวต้องทำยังไงดีเนี่ย ประกอบเลโก้ไม่ได้เหรอ นี่ปุ๊บนี่ทำอะไรเข้าของนี่ จะเอายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวงงไปหมดแล้ว งงเงี้ยไปหมดแล้ว ไอ้จ่า อ๋อยิงลูกกรงโอเค ปึ้ง ปึ๊บปึ๊บเอา เนี่ยเอาไปไม่ได้ อ๋อต้องวางไปตรงนี้โอเค ถ้าวางโอเค อ๋อดันโอเคใช้ดัน อ่ะอีกฝั่งนึง โอเค อ้าวมันขึ้นไปแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวต้องจุดไฟตรงนี้โอเค มันต้องยิงลูกกรงที จะได้ช่วยแจ็ค โอเคเหลือไอ้ตรงสุดท้ายแล้ว อ๋อต้องขึ้นข้างบน โอเค เก็บเหรียญเก็บเหรียญ อ๋ออันนี้ลูกปืนโอเค อันนี้ปืนใหญ่มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวมันขึ้นมา ปึ๊บโอเควางตรงนี้ แล้วก็ต้องจุดไฟโอเค โอเค อันนี้ลูกกรงสุดท้าย ปั้งนี่ โอเคหมด โอเค ตอนนี้ ลูกออกมาได้แล้ว ยิงปึ้งปึ้ง ปึ้งโอ้โหไอ้แจ๊โอ้กระโดดไปเลย โดดไปฝั่งนู้นแล้วอู้ อันนี้ก็ยิงที ปั้งโอ้โหโอ้โหเรือพังแล้ว เอาเหรียญตกเฮ้ยเหรียญหล่นเลย โอเคต้อง ไปเอามัน เพื่อ จวบโอเค ว่านี่เก็บเหรียญนี่ จะได้รวยๆเฮงๆอ่ะ พวกนี่ Pirate of the Caribbean ชา ดัน หล่นแล้ว ใช่ฆาตกรหรือเปล่าเฮ้ยนี่ ข้าคือกัปตันปุ๊บ พวกเองเป็นลูกน้องข้า เอ้ย นี่ประกอบเลโก้อะ โอ้โอ้โอ้จมน้ำไม่จมน้ำ ฉับฉับฉับแม่งฉับแม่งฉับไม่ให้หมดเลยเอาอันนี้ทำอะไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอาบน้ำเหรอ เฮ้ย ปุ๊บ โอ้โหเล่นสระว่ายน้ำเลยกู ดันได้ไหมดันได้ เอ้าเฮีย ดันอีกที ปึ๊บอันนี้ก็ลอยขึ้นมา โอเคลงล็อกแล้ว เฮ้ยติด เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยมันติดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูช่วย นี่ ลุมแม่ง <laughs> ฮะโอเคออกมาแล้ว มากัปตันแจ็คมา ลุย เดี๋ยวเอ้ย เฮีย เดี๋ยวกูจะตายไหมเนี่ยถ้ากูว่าแล้วเอาไหมอ๋อเหรียญอยู่นั่นโอเคเจอแล้วอีหนู บอกแล้วผมอะเล่นเกมเก่ง ว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยมันดูน้ำเว้ยโอ้โหขึ้นเลย เออ เหรียญโอ้ยช่วยกันรับเอ้ยโอ้ยรับไม่ได้โอ้โหลิงรับได้เว้ย เฮ้ย ลิงเฮ้ยไอ้ลิงอ่ะมันเอาไปแล้ว เอา แฟนผู้ชายนี่ก็มันติดอยู่ ในเรือ โอ้โหไอ้ลิงเนี่ย ไอ้ลิงเหี้ย มาขโมยไปหน้าตาเฉยเลย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยไอ้พวกที่เหลือเนี่ยก็สู้กันเองเลยเนี่ย ชูไพเรต โอเคเหรียญเต็มแล้ว โอ้มึงสู้กูวะเฮ้ยสู้กูใช่ไหมเอ้ยเอาจะเอาใช่ไหมมึงไอ้ดำนี่ ดำเมี่ยงเลย เฮ้ยใครโยนกล้วยวะเฮ้ยเดี๋ยวปะเหนียวเลย โอ้โหไอ้เหี้ยนั่น อะ โอ้ยไอ้เตี้ย โอ้ใครวะเนี่ย คุณกิฟส์ ขึ้นวืบ โอ้โหโยนกล้วยเฉยเลยกู ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องนั่นเนอะเอ้ย มันจะไปยังไงวะเนี่ย เรือ บื้อ โยนกล้วยอย่างเดียวเอ้ยเกือบตกแล้วกู เฮ้ยเอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เออ มา เอ้ยเอ้ยมันไปฝั่งนู้นแล้ว ว้าโอ้ตกเลย โอ้โหเรือ ตายเลยกู โอ้ยเหี้ยมันสู้กูแล้วเหี้ย โอ้ย โดนไว้ไหนวะเนี่ยอ๋อไอ้เขียวๆนั่นโอเค โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย เหี้ย อ่ะ หมุนหมุน ไม่ อ่ะหมุน เอาอีกทีเออ อ๋อต้องเดี๋ยวนะ มันต้องใช้กิฟต์ ซ่อมไอ้สีแดงเนี่ยที่มันไฟแวบๆขึ้นมา โอเคเสร็จแล้ว โอเค มันต้องหมุนโอเค เรือโอ้มีเรือชูชีพด้วยเฮ้ย ไอเรือแบ็คเพร์ลเนี่ยโอ้โหก็ลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ากูอยู่ไหนกูอยู่ไหนเออออกมา โอเคต้องวางตรงนี้ อ่ะวาง แล้วก็ประกอบอีกที แม่งต่ออยู่กับที่ซอ อันนี้ก็ปลากล้วยเฉยเลยกู เอ้ยต้องใช้เดี๋ยวนะต้องใช้คุณผู้หญิงเออ มาอีดาวเมี่ยง เอ้ยต้องเอ้ยถ้าฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้ เออ ขึ้นไป อ้าไม่เอาโอ้ โห เอาอีกที อยู่ตรงนี้นี่เองอีหนู มามะมาหาป้าป้ามะ เอื้อเอื้อ เหี้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ตายแล้ว มา เอื้อ อ้าวแล้วกูต้องทำยังไงต่อวะเนี่ย อ้าวแล้วก็เดี๋ยวนะ <laughs> ยังไงวะเนี่ยงงแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้าอันนี้ก็ติดอยู่ได้ เอาอันนี้ก็เอาอันนี้จะไปไหนจะไปไหน มาเดี๋ยวกูขอซ้ำมึงก่อนนะ ปึ๊บ เดี๋ยว มีโปรเจกต์ก็สู้กันนะไอ้เหี้ย สู้สุดเหวี่ยงอะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร ฟึบนี่ เฮ้ยยังไงวะเนี่ย อ๋อมาแล้วมาแล้ว อ๋อ เอาโดนจับเลย เอาก็ยิงโอ้โหยิงโอ้โหเรือจมไททานิก ฮะร้องทำไม อ๋อเดี๋ยวคนนั้นอ๋อเหรียญ ลืมไปเลยดิ โอ้ยเอ้ายังไม่ตายเว้ยรอดเลย เอ๊ะ สลบไปเลย ฮ่า เฮียถอยหลังเลย บายบาย โอ้ตกลงไปแล้ว ไอ้ใจนี่ก็สบายชิวๆเลย โอเคด่านนี้เสร็จไปแล้ว อ๋อได้จัสเปโร่ได้ชุดแดงโอเค แล้วก็ได้สมาชิกใหม่ นางเอก ชูไพเรต ปุ๊บ โอเคได้190,000ปุ๊บ อันนี้อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่อีกภาคหน้านะครับผม